เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในภาพวาด The Last Supper การทานอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับอัครสาวกทั้ง 12 คน ดาวินชีแอบบอกเราว่าใครเป็นคนทรยศด้วยภาษากายล้วนๆ อันดับแรกให้ลองมองดูที่พระเยซู พระองค์หงายมือหนึ่งข้าง เป็นสัญญาณของความจริงใจ แต่มืออีกข้างกลับคว่ำลง นั่นสื่อถึงอำนาจ นี่คือการผสมผสานระหว่างความอบอุ่นกับความเป็นผู้นำ ท่าทางของพระองค์กินพื้นที่กว้าง แสดงถึงความมั่นใจ แต่ยังเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังรับฟังทุกคนอยู่ ต่อมาเรามาดูกันที่ยูดาสครับ เขานั่งตัวลีบ ใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุด วางแขนขวาปิดลำตัวไว้ ราวกับกำลังปิดกั้นตัวเอง กำหมัดแน่น เหมือนเก็บงำอะไรบางอย่างเอาไว้ และเขาเหลียวมองไปที่ด้านหลัง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของคนที่กำลังรู้สึกผิด การปกป้องตัวเอง นักจิตวิทยาบอกตรงกันว่า คนที่โกหกหรือซ่อนอะไรไว้ มักจะทำแบบนี้โดยไม่รู้ตัว และใช่ครับ เขาคือผู้ทรยศในเรื่องนี้จริงๆ